สวัสดีค่ะ วันนี้ 16 กันยายน 2025 เรากลับมาเจาะลึกสถานการณ์ในเมียนมากันนะคะ จากข้อมูลที่รวบรวมมาทั้งข่าวและบทวิเคราะห์ในสัปดาห์นี้ ชี้ให้เห็นว่าสถานการณ์ยังคงผันผวนและซับซ้อนมาก วันนี้เราจะมาคุยกันถึงพัฒนาการล่าสุดที่สำคัญสำคัญ ทั้งเรื่องการสู้รบที่ดูเหมือนจะหนักขึ้นเรื่อยๆ ผลกระทบต่อคนธรรมดา รวมถึงประเด็นการเมืองและภูมิรัฐศาสตร์ที่น่าสนใจค่ะ โดยเฉพาะเรื่องแรก ข่าวที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเมื่อเช้า คือเรื่องการโจมตีทางอากาศครั้งใหม่ มีรายงานการโจมตีทางอากาศที่เมืองโมกกในเขต
แมณฑะเลย์
ซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมของ TNLA หรือกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติตะอ่าง เป้าหมายที่โดนอยู่ใกล้กับวัดลินยองชี โชคดีที่ครั้งนี้ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต แต่ก็มีผู้หญิงบาดเจ็บ1คน และบ้านเรือนเสียหาย 5 หลัง เหตุการณ์นี้สะท้อนว่าความรุนแรงยังคงมีอยู่จริง และการโจมตีทางอากาศแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยมากในพื้นที่ของ TNLA ถือเป็นส่วนหนึ่งของรูปแบบการโจมตีต่อเนื่องที่กองทัพพม่าใช้มาโดยตลอด ข้อมูลจากทาง TNLA เองระบุว่า เฉพาะเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา การโจมตีแบบนี้ทำให้พลเรือนเสียชีวิตไปถึง 46 คน และบาดเจ็บอีก 55 คน ที่น่าสลดคือในจำนวนผู้เสียชีวิตมีทั้งพระสงฆ์แม่ชีและเด็กด้วย ตัวเลขนี้เป็นสิ่งที่น่าตกใจมากนะคะ แสดงให้เห็นว่าไม่ใช่แค่การปะทะกันของกองกำลังเท่านั้น แต่พลเรือนก็ได้รับผลกระทบหนักและเป็นวงกว้างด้วย นอกจากที่มัน
ทะเล
แล้วยังมีรายงานเหตุการณ์ที่เศร้าไม่แพ้กัน เมื่อไม่กี่วันก่อนวันที่ 13 กันยายน มีการโจมตีทางอากาศหลายจุด อย่างที่เมืองตาเบกจินในเขต
แมณฑะเลย์
วันเดียวเกิด2ครั้งใน2หมู่บ้าน โดยมีเด็กเสียชีวิตรวมอยู่ด้วย1คน และในช่วงค่ำของวันเดียวกันที่เมืองมัธยา เครื่องบิน Y-12 ได้ทิ้งระเบิดแถวแนวเขาใกล้หมู่บ้าน คาดว่าเล็งกลุ่ม PDF แต่กลับพลาดเป้าไปตกใส่พื้นที่วัดและสำนักแม่ชีแทนทำให้สามเณรแม่ชีและผู้หญิงอีกคนเสียชีวิต การที่ระเบิดไปตกใส่ศาสนสถานแบบนี้ทำให้เกิดคำถามว่ามันเป็นความแม่นยำที่ผิดพลาด หรือว่าเป็นการตั้งใจสร้างความกลัวให้แผ่ไปในหมู่คนทั่วไป นอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์สะเทือนใจที่โรงเรียนในหมู่บ้านตะยัตตาปิน
รัฐยะไข่
เมื่อวันที่ 12 กันยายน ที่มีนักเรียนเสียชีวิตถึง 19 คน และบาดเจ็บอีก 22 คน จากการโจมตีทางอากาศ ซึ่งแม้แต่ยูนิเซฟเองก็ออกมาแสดงความกังวลอย่างยิ่ง แต่ก็มีเสียงวิจารณ์ท่าทีของยูนิเซฟด้วย เนื่องจากแถลงการไม่ได้ระบุชื่อผู้ก่อเหตุเป็นกองทัพพม่าอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามยูนิเซฟก็ชี้ให้เห็นว่าภาพรวมในรัฐ
ยะไข่
กำลังเข้าสู่วิกฤต ทั้งเรื่องอาหาร ระบบสาธารณสุข และการศึกษาซึ่งใกล้จะล่มสลายแล้ว ขณะที่ความรุนแรงในอากาศและผลกระทบต่อพลเรือนรุนแรงขึ้น การสู้รบภาคพื้นดินเองก็ยังดุเดือด อย่างที่ทางใต้ตะนาวศรีเพิ่งมีรายงานการปะทะกันอย่างหนักระหว่างกองกำลังฝ่ายต่อต้าน PDF กับทหารเรือพม่า มีรายงานว่า PDF สามารถโจมตีเรือลำเลียงพลของทหารให้จมไปได้หนึ่งลำ และในวันต่อมาก็มีการปะทะกันอีกครั้ง ผลคือฝ่ายทหารพม่าสูญเสียค่อนข้างหนัก มีรายงานการเสียชีวิตอย่างน้อย 6 นาย และมีผู้บาดเจ็บที่ถูกส่งไปรักษาทั้งที่โรงพยาบาลในประเทศ และข้ามมารักษาที่ฝั่งไทยในระนองด้วย ในขณะที่ฝ่าย PDF สามารถถอนกำลังได้อย่างปลอดภัย ภาพรวมก็คือการสู้รบยังเข้มข้น และสร้างความเสียหายไปทั่ว ในขณะที่สถานการณ์ความรุนแรงเป็นเช่นนี้ ฝ่ายรัฐบาลทหารกลับเดินหน้าแผนจัดเลือกตั้ง โดยกำหนดวันเลือกตั้งระยะแรกออกมาแล้ว คือ 28 ธันวาคมนี้ บรรยากาศภายใต้การเตรียมเลือกตั้งเต็มไปด้วยความกลัวและความไม่แน่นอน มีหลายปัจจัยที่ทำให้คนกลัว อย่างแรกคือกฎหมายเลือกตั้งใหม่ที่โทษแรงมากสำหรับคนที่ออกมาต่อต้านหรือแค่วิจารณ์เรื่องนี้ ตัวอย่างเช่นบล็อกเกอร์ที่เมืองตองจีถูกตัดสินจำคุกถึง 7 ปี เพียงแค่เขียนวิจารณ์เรื่องนี้ นอกจากนี้ยังมีระบบสอดแนมดิจิทัลที่เรียกว่า PSMS ซึ่งมีรายงานว่าจีนช่วยพัฒนาขึ้น เพื่อติดตามและจับกลุ่มผู้เห็นต่างทางออนไลน์อย่างเข้มข้น และยังมีการบังคับให้คนเข้าร่วมการสาธิตเครื่องลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์ในบางพื้นที่แล้วด้วยค่ะ ผลก็คือ คนทั่วไปไม่กล้าแสดงออกทางการเมืองเลย เพราะกลัวว่าจะโดนจับตามอง หรือหนักกว่านั้นก็คือกลัวว่าจะโดนบังคับให้ไปลงคะแนนในที่สุด บรรยากาศนี้ส่งผลกระทบไปถึงเรื่องเศรษฐกิจด้วยนะคะ เนื่องจากผู้คนไม่มั่นใจในเสถียรภาพโดยเฉพาะเรื่องการเงินในช่วงเลือกตั้ง และยิ่งเพิ่มความหวาดระแวงเมื่อพรรคทหาร USDP ไปจัดกิจกรรมกับกลุ่มชาตินิยมที่หนุนทหาร ในบรรยากาศแบบนี้เรายังเห็นว่ามีนายทหารระดับสูงเตรียมลงสมัครในนามพรรค USDP ด้วย มีข้อมูลชัดเจนว่านายทหารระดับพลโทที่ยังอยู่ในตำแหน่งอย่างน้อย 6 นาย เตรียมลงสมัครเป็นสสรวมถึงนายพลที่ใกล้ชิดกับ
มินอ่องหล่าย
ด้วย นักวิเคราะห์มองว่านี่คือส่วนหนึ่งของแผนของมินอ่องหล่ายที่จะปูทางให้ตัวเองขึ้นเป็นประธานาธิบดีโดยอาศัยเสียงสว ที่กองทัพแต่งตั้งและสสจากพรรค USDP แต่แผนนี้ก็ยังต้องเจอกับอุปสรรค เพราะ USDP เคยแพ้การเลือกตั้งมาแล้วถึง 2 ครั้ง และรัฐบาลทหารเองก็ยอมรับว่ามีถึง 121 เขตเลือกตั้ง ที่ไม่สามารถจัดเลือกตั้งได้ในระยะแรก เนื่องจากฝ่ายต่อต้านยังคงควบคุมพื้นที่อยู่ และรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือ NUG ก็ประกาศคัดค้านการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างชัดเจน เป็นภาพที่ซับซ้อนจริง ๆ นะคะ ภายในเมียนมาเต็มไปด้วยความขัดแย้งรุนแรงและการเมืองที่เต็มไปด้วยความกลัว แต่ในขณะเดียวกัน ปัจจัยภายนอกโดยเฉพาะจีนก็เข้ามามีบทบาทสูง จนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงใหญ่ในกลุ่มชาติพันธุ์ โดยเฉพาะ
UWSA
กองทัพสหรัฐว้า ซึ่งเป็นกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุด เมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมา
UWSA
ได้ประกาศยุติการให้ความช่วยเหลือทางการทหาร และการเงินกับกลุ่มพันธมิตรที่สำคัญทั้งหมด การตัดสินใจครั้งนี้เกิดจากแรงกดดันอย่างหนักหน่วงจากจีน ซึ่งใช้หลายวิธี ทั้งอายัดเงินฝากก้อนใหญ่ของผู้บริหาร และที่สำคัญคือการจับกุมตัวเปาะจุนเฟิง ซึ่งเป็นทายาททางการเมืองคนสำคัญของผู้นำสูงสุดของ
UWSA
ข้อหาที่จีนอ้างคือเกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แต่ทาง
UWSA
มองว่าเป็นข้ออ้างเพื่อต่อรองทางการเมือง แรงกดดันเหล่านี้สะสมมาเกือบ 2 ปี และเชื่อมโยงกับการที่
UWSA
เคยสนับสนุนปฏิบัติการ 1027 ที่ขัดต่อนโยบายของจีน ซึ่งไม่อยากให้มีความขัดแย้งใกล้ชายแดน และการที่กลุ่มติดอาวุธเข้ามายุ่งกับ NUG การที่
UWSA
ต้องยอมถอย แสดงให้เห็นว่านี่คือแรงกดดันที่กระทบต่อความเป็นความตายขององค์กร การที่จีนเปลี่ยนท่าทีและใช้ไม้นี้กดดันโดยตรง สะท้อนว่าจีนกำลังมองหาทางที่จะสร้างเสถียรภาพในแบบที่ตนเองต้องการได้เร็วที่สุด โดยอาจจะมองว่าการหนุนรัฐบาลทหาร และแผนเลือกตั้งของเขา อาจจะดีกว่าการปล่อยให้สถานการณ์คลี่คลายด้วยวิธีอื่น เราจึงเห็นการแทรกแซงที่ชัดขึ้น อย่างการกดดันให้กลุ่มอื่น ๆ คืนเมืองสำคัญ และหันมารับรองแผนเลือกตั้งของทหาร การที่
UWSA
ซึ่งเปรียบเหมือนพี่ใหญ่ และเป็นผู้สนับสนุนหลักให้กับกลุ่มต่อต้านทั่วประเทศ ถูกบีบให้วางตัวเป็นกลางแบบนี้ ย่อมส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อภาพรวมของฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารอย่างแน่นอน และนำมาสู่ข้อคิดสำคัญ ที่ว่าเมื่อจีนเข้ามามีบทบาทแข็งขันขนาดนี้ เพื่อสร้างเสถียรภาพในแบบที่ตนเองต้องการ ผลกระทบในระยะยาวต่ออธิปไตยของเมียนมา และความต้องการของประชาชนที่จะกำหนดอนาคตของตัวเองต่อไป จะเป็นอย่างไรต่อไป และกลุ่มต่างๆ ในเมียนมาเอง ทั้งฝ่ายต่อต้าน กลุ่มชาติพันธุ์ หรือแม้แต่กองทัพจะปรับตัวและรับมือกับภาคภูมิรัฐศาสตร์ที่ทั้งซับซ้อน และเต็มไปด้วยแรงกดดันมหาศาลนี้ต่อไปอย่างไร นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ต้องตามดูอย่างใกล้ชิดค่ะ